ฉันไม่มีอะไรที่ดี ทุกสิ่งทุกอย่างที่พ่อต้องการฉันเองก็ไม่มี อยู่ในโลกที่โคตรมืดมนฉันควรจะตายไปสักที วันที่ไม่มีใครรักถ้าฉันน่ะหนีไปก็ดีหนีไปให้ไกลหนีไปให้ตาย ฉันมันเป็นปีศาจที่คงไม่มีใครต้องการหนีไปให้ไกลหนีไปให้ตาย คนที่แม่งหักหลังฉันก็ลืมลืมไปละกันบางทีฉันก็ได้แต่คิดว่าฉันน่ะควรจะตายไป มันคงเป็นสิ่งเดียวที่ฉันทำให้ทุกคนสบายใจ วิญญาณไร้ค่าแบบนี้ฉันคงไม่คิดไปค่ายใคร อยู่ไปก็ไม่มีใครรักแล้วฉันจะอยู่ไปทำไมพ่อแม่น่ะก็ไม่ได้รักถึงอยู่ไปเธอก็ไม่กลับมา คนที่คิดว่าเป็นเพื่อนตายแต่ว่าตอนนี้มันก็เริ่มกลับหายทำอะไรฉันมันก็ผิดหวังฉันมีแต่ควายกับควาย ทางออกเดียวที่ดีที่สุดคงมีแต่ตายกับตาย คงมีแต่ตายกับตาย